สวัสดีครับบรรดาสื่อมวลชนทุกท่านประชาชนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นการร่วมประชุม กิจกรรมในการเปิดตัวกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกนะครับหรือ ไอ พี อี พี เรียกชื่อย่อ ไอ พี อี พี นะ อันนี้เพื่ออันนี้เป็นแนวคิดที่เริ่มของสหรัฐร่วมกับประเทศหุ้นส่วนในภูมิภาค เพื่อจะจัดตั้งกลไกความร่วมมือในระดับภูมิภาคี เพื่อสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นะเพื่อจะขับเคลื่อนยกระดับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน เสริมสร้างความร่วมมือที่มีศักยภาพ เพื่อรับมือความท้าทายความเสี่ยงใหม่ๆ วันนี้ก็เป็นการประชุมผ่าน video conference นะครับ ในกรอบมีอยู่สี่เสาหลักด้วยกันนะครับได้แก่คือหนึ่งการค้าสองห่วงโซ่อุปทานสามพลังงานสะอาด การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและโครงสร้างพื้นฐาน สี่ภาษี และการต่อต้านการทุจริตนะครับ ทั้งนี้ก็ ภูมิภาค เราประเทศที่สนใจเข้าร่วมเป็นประเทศหุ้นส่วนภายในกรอบ ไอ พี อี พี ก็สามารถจะพิจารณาเลือกที่จะเข้าร่วมศึกษาหาความร่วมมือต่างๆได้ในแต่ละเสาหลัก ต่อสมัครใจนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็หลายคนก็เป็นห่วงผมยืนยันว่าผมพยายาม ทำอย่างเต็มที่นะ ในทุกกรอบความร่วมมือเราก็ร่วม เกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะทั้งนี้เพื่อให้เกิด ห่วงโซ่อุปทานไปด้วยๆกันนะนะอย่างระมัดระวังนะครับอันนี้ไม่มีผลในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆทั้งสิ้นนะ ทั้งหมดก็จะต้องวันนี้เป็นการเปิดตัวเฉยๆเพราะฉะนั้นต่อไปในเรื่องของการที่จะ มีข้อตกลงลงหน้าอะไรมันต้องเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะอยู่ในเขาเรียกว่า on progress นะในกระบวนการอยู่ทั้งหมด วันนี้ก็ ทุกเรื่องได้นำผ่าน คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบไปแล้วในเรื่องของร่างถ้อยแถลงนะครับ เรื่องที่สองวันนี้ก็อยากจะ พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะ เอ่อในช่วงสองในช่วง สามสี่ เดือนของปีนี้นั้นเศรษฐกิจที่เราโตมาได้ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปัจจัยสำคัญของเราก็คือ ที่ดูนะที่เราดูมาจากปัจจัยการใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยเราเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากโครงการของเรา ของรัฐบาลที่ส่ง งบประมาณเข้าไปนะครับในการดูแลมาตรการคนละครึ่งมาตรการเที่ยวด้วยกันหรืออื่นนะครับการส่งออกก็เติบโตได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวปัจจุบันที่เข้าประเทศเนี่ยหลังจากเรายกเลิกยกเลิก Test and Go ไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบแปดพฤษภาเนี่ยจำนวน หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านคน และการแล้วทางการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ประมาณไว้แล้วว่า ปีหนึ่งน่าจะได้ถึงเจ็ดล้านคนนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องสถานการณ์โควิดอะไรเพิ่มเติม การลงทุนภาคเอกชนเพิ่มขึ้นถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การลงทุนภาครัฐอยู่ในช่วงไตรมาสสองของการเบิกจ่ายงบประมาณ เพราะเป็นช่วงเริ่มต้นการก่อสร้างหลังจากลงนามในสัญญาในช่วงไตรมาสหนึ่ง เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงรัฐบาลก็ห่วงนะครับมีอยู่สองปัจจัยคือราคาน้ำมันเป็นต้นทุนค่าขนส่ง รัฐบาลก็ช่วยในตรงนั้นไปแล้วนะครับ ราคาหมวดอาหารนะทั้งสองเรื่อง ก็ได้ให้ ใช้มาตรการการลดภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรต่างๆเพื่อจะช่วยเหลือต้นทุนการขายปลีกหลายอย่างก็ให้กระทรวงพาณิชย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาดำเนินการนะครับตามพันธะ ตามหน้าที่ของเขานะครับ ก็ มันก็เดือดร้อนทั้งหมดอะนะทุกประเทศเดือดร้อนเหมือนกันหมด นะครับของเราก็ ต้องเดือดร้อนแต่รัฐบาลก็จะดูแลเต็มที่ ในส่วนกำลังซื้อของภาคประชาชนนั้นค่าเงินบาทอ่อนตัว นะเพราะนั้นเป็นประโยชน์ต่อการส่งออกของเรา โดยเฉพาะสินค้าเกษตรเพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรปีนี้ราคาดี ไม่ว่าจะเป็นยางปาล์มข้าวโพดข้าวก็ยังทรงๆอยู่ เพราะมันมี supply ล้นตลาดนะจากข้าว ที่ราคาต่ำกว่าจากที่อื่นนะครับ กำลังซื้อภาคชนบทก็ยังอาจจะยังดีนะครับดูจากยอดขายรถปิกอัพในภาคใต้และอื่นๆอีกหลายอย่างด้วยกัน ถ้าเรามองเศรษฐกิจตอนนี้เรากำลังมองเห็นเศรษฐกิจของเรากำลัง <coughs> อยู่ในช่วงฟื้นตัวฟื้นตัวอย่างช้าๆไม่ถือว่าชะลอนะถ้าถ้าเทียบเฉพาะ ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาเราต้องรักษาสมดุลตรงนี้ไว้ได้ แล้วก็เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตต่อเนื่อง ผู้ทำงานก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น จะเคยโดนลดเงินเดือนค่าจ้างในช่วงสองปีที่ผ่านมา เราพยายามจะรักษาระดับเงินเฟ้อให้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อเราก็มีคนไปพูดไปบิดเบือนกันว่า เรามากกว่าเขาอะไรมากกว่าเขาเงินเฟ้อเราไม่ได้สูงที่สุดในโลกเราอยู่ในกลุ่มที่ต่ำสุด นะ แล้วเราก็ต้องกำกับดูแลราคาสินค้าในท้องตลาดให้ได้มากที่สุดนะครับ เรื่องดอกเบี้ยนโยบายต่างๆทางธนาคารประเทศไทยก็กำลังพิจารณาดูนะครับ เพื่อรักษาแกลบไว้ให้ได้สี่เดือนแรก เรายังคงมีเงินลงทุนโดยโดยตรงไหลเข้าเดือนละประมาณ สี่หมื่น ล้าน อะไรก็ตามความเสี่ยงตรงของรายได้ของประเทศ นะครับ ก็คือธุรกิจและประชาชน โดยเฉพาะไตรมาสสองและสาม เราก็ได้ เข้าใจดีนะครับ ก็ทำให้เป็นเหตุผลที่เราจำเป็นต้องเร่งผ่อนคลายมาตรการโควิด เพื่อดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เดินทางเข้ามาให้มาก รวมทั้งท่องเที่ยวในประเทศของเราด้วยนะครับ ก็เลยยังพอมีเวลาในช่วงวันนี้เป็นต้นไป จนถึงช่วงไฮซีซั่นตอนปลายปี นะหลายเรื่องเราก็ดำเนินการไปนะครับ ถ้าดูตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือ นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วกว่าล้านคนเนี่ยส่งผลให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวในไตรมาสแรกของปีหกห้า น่าจะเพิ่มขึ้นกว่าสองหมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์นะ เพราะเดิมมันไม่มีไงเดิมมันศูนย์ นะมันไอตัวนี้มันก็ดูสูงดีอะนะ แต่มันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆรายได้เพิ่มขึ้น ถึง หนึ่งจุดสี่พันเปอร์เซ็นต์ นะมองตัวเลขก็ดู ดูดีมากๆนะถ้าเปรียบเทียบกับที่มัน drop ไง นั้นทำอะไรก็ตามไม่ต้องไปเทียบกับที่มันมันแย่แต่มันขึ้นมามันดีขึ้นไหมมันดีกี่เท่ามันนี่แหละอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องต้องต้องเข้าใจร่วมกันนะ วันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังมีแนวโน้มที่คงที่หรือลดลง ผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมามาพิจารณา นอกนั้นมีอะไรไหม
เรื่องเลือกตั้งที่ว่า
ทำไมเหรอ
ที่คะแนนออกมาถึงมาไม่พอต้องสะท้อนถึงการ
ก็เป็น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 ความก็เป็นประชาธิปไตยดีจ้ะ ก็เป็นการเลือกตั้ง นะก็เหมือนการเลือกตั้ง ผู้เลือกตั้งยัง เรียกอะไร ทั่วไปอ่ะ นะนี่เป็นจังหวัดหนึ่งเท่านั้นเองนะในประเทศไทยนะก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนความเห็นชอบพอของประชาชนก็ว่าไป นะตามกลไกของประชาธิปไตย รัฐบาลก็ไปก็ ก็ยินดีด้วยเป็นกำลังใจให้ นะก็ขอให้ทำงานสำเร็จเพราะทั้งนี้ก็ ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันอยู่แล้วนะ
ตรงนี้มันจะสะท้อนอะไรถึงการเลือก
ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นอ่ะ มันไม่สะท้อนอะไรกับผมนี่ เพราะพรรคของรัฐบาลผมพรรคประชารัฐเขาก็ไม่ได้ส่งใครลงเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ
ส่วนของพลังประชารัฐส่งสกแต่ได้สวมาแค่สองเสียงเนี่ยมันน้อยไป
อ้าว ก็ประชาชนเขาเลือกหรือเปล่าล่ะ ประชาชนเลือกไหม อ้าวก็อยู่ที่ประชาชนเลือกไปเลือกก็เลือกประชาชน ก็ดูต่อไปนะว่าเลือกมาแล้วมันจะ มันจะทำอะไรได้ดีขึ้นไหมผมก็หวังให้มันดีขึ้นนะนะ
ท่านค่ะแต่คะแนนของสกเขาเทไปยังพรรคฝ่ายค้าน
แล้วทำไมอ่ะ
มันสะท้อนถึง
ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ
เรตติ้งรัฐบาล
ไม่มีฮะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับความนิยมในตัวท่านนายกใช่ไหมคะ
ใครจะนิยมไม่นิยมก็ผมก็ทำผมเต็มที่แหละนะ โอเคนะ
จะมีผลต่อการประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งในอนาคตไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ได้คุยกับลุงป้อมก็ยอมรับเรื่องของ
มีผลต่อการตัดสินใจวันนี้